จากตรง <coughs> บริเวณที่มีการซ่อมแซมนะฮะ อันนี้คือ ตรงกลางของแผ่นคอนกรีตเลยนะคะเนี่ย เราลองใช้ไม้ครับธรรมดาขุดดู เนี่ยค่ะ แผ่นคอนกรีตมีแค่นี้เอง และทั้งหมดก็คือเป็นดินหมดเลยนะคะ ไม่ต้องขุดลูกปูนดูหรอกค่ะ เห็นไหมคะ เป็น เป็นดินทั้งหมดค่ะ ใช้มือเขี่ยดูก็รู้ค่ะ เป็นดินหมดเลยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะยังไม่สุดแผ่นคอนกรีตนะคะ โน่นนี่คอนกรีตนั่นคอนกรีตฝั่งนี้ก็คอนกรีตแสดงว่าผืนนี้เป็นตรงกลางของคอนกรีตเลยแล้วก็ แค่ใช้ไม้เขี่ยดูก็รู้ว่า มันไม่มีคอนกรีตเลย นี่คือหน้าชั้นคอนกรีตมีแค่นี้เองค่ะ ไม่ถึงหนึ่งข้อนิ้วเลยด้วยซ้ำ